สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ แอดกวินและแอดมาเนีย ก็กลับมาอัพคลิป battle กันอีกแล้ว คราวนี้เป็นการสู้ยิมครั้งที่สี่ เป็นยิมผี ขณะนี้เวลาเที่ยงคืนห้าสิบสามนาที ทั้งเสียงและบรรยากาศ ทำให้ผมรู้สึกว่า ผมกำลังถูกหลอกอยู่ เราไปดูกันดีกว่าครับ ว่าในการต่อสู้ครั้งนี้ แอดกวินจะถูกผีหลอกกันหรือเปล่า เราไปเริ่มกันเลยครับ การต่อสู้เริ่มต้นขึ้น จีราจิโนะของผม ใช้ท่าร้องเพลงทำให้เดสุคานหลับ แต่ว่าลัมเบอรี่ก็ทำให้เขาตื่นขึ้นมาทันที และกาลากาล่าก็ใช้ท่า Rock Tomb ใส่นูเคนิน แต่นูเคนินติด Focus Sash อยู่นะครับ เลือดก็เลยไม่ลดเลย เพื่อนๆรู้ไหมว่า ability ของนูเคนินเนี่ย ถ้าเขาไม่ถูกการโจมตีแบบชนะธาตุ เขาจะไม่มีวันตายเลยครับ และตอนนี้เดสุคานก็ใช้ท่าสลับมิติอีกแล้ว ซึ่งก็ถือเป็นเรื่องดีนะครับ เพราะว่าจะทำให้กาลากาล่างผมได้อัดก่อน และนูเคนินก็ใช้ท่าเอ็กซิเซอร์ใส่จีราจิโนะของผม การต่อสู้ครั้งนี้ แอดกวินไม่รู้เลยนะครับว่าแอดมาเนียจะใช้ยิมผี ผมก็เลยใช้โปเกมอนธาตุ normal ถึงสองตัว ซึ่งก็ถือว่าเสียเปรียบอยู่นะครับ จีราจิโนะของผม ร้องเพลงอีกครั้งเพื่อให้เดซุคานหลับ กาลากาล่าที่โดนท่าจุดไฟเข้าไป ตอนนี้กำลังอ่อนแอครับ และพลังโจมตีก็ลดลงถึงครึ่งหนึ่ง และแล้วจีราจิโนะ ก็โดนท่าเอ็กซิเซอร์จนหมดสภาพการต่อสู้ในที่สุด กาลากาล่าใช้ท่า Rock Tomb อีกครั้ง และคราวนี้นูเคนิน ก็ถูกจัดการลงได้ครับ แต่ถึงไงก็ตามการาการ่าก็ยังเจ็บหนักอยู่ เพราะว่าถูกธาตุจุดไฟทำให้พลังโจมตีลดลงไปถึงครึ่งหนึ่ง ผมตัดสินใจปล่อยบูเบิร์นออกมาครับ และแอดมาเนียก็ปล่อยมิคาเก้ออกมา มิคาเก้เป็นโปเกมอนธาตุผีและความมืด ซึ่งโปเกมอนธาตุนี้เนี่ย จะไม่ถูกโจมตีแบบชนะธาตุแม้แต่ธาตุเดียวเลยนะครับ และเขาก็หลบท่าบูมแมลงกระดูกของผมลงได้ฮะ มิคาเก้ใช้ท่า Snarl ครับ ท่านี้ถึงจะพลังโจมตีจะไม่มาก แต่มันจะลด Special Attack ของคู่ต่อสู้ครับ แล้วก็ทำให้บูเบิร์นผมพลังโจมตีลดลง บูเบิร์นใช้ท่า Heat Wave ซึ่งจะโดนโปเกมอนทั้งสองตัวของฝ่ายตรงข้าม และผมก็ลดเลือดด้วยเพราะว่าผมถือ Life Orb ที่ทำให้พลังโจมตีของผมเพิ่มขึ้นถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ใน turn นี้ผมตัดสินใจใช้ท่า Protect ครับ เพื่อที่จะยื้อเวลาไปก่อน กาลากาล่าก็ใช้ท่าแผ่นดินไหวครับ เพราะว่าบูเบิร์นของผมใช้ท่า Protect ไปแล้ว แต่ฝ่ายคู่ต่อสู้ กับหลบท่าแผ่นดินไหวได้ทั้งคู่เลยครับ แล้วก็ใช้ท่า Snarl กลับมา บูเบิร์นผมก็ พลังโจมตีเวทก็ลดลงไปอีกครับ และกาลากาล่า ก็ต้องหมดสภาพการต่อสู้ไปเพราะว่า ไฟที่ ทำให้เขาอ่อนแอนี่แหละครับ ตอนนี้มิติกลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วนะครับ ตัวที่เร็วกว่าจะได้โจมตีก่อนเช่นเดิมแล้ว โคยออกมาแล้วฮะ แต่ดูเขากลัวๆนะครับเนี่ย ไม่รู้ว่าจะช่วยทีมเราได้หรือเปล่า เอาละครับ เขาใช้ท่าไต่น้ำตกไปแล้ว แหม อย่างนี้เรียกสั่นสู้นะครับ critical ซะด้วย เดสึคาน ability ของเขาคือมัมมี่นะฮะ เมื่อโปเกมอนใดก็ตาม สัมผัสตัวเขาก็จะได้ ability นี้ไปแทน บูเบิร์นใช้ท่า Heat Wave อีกครั้งหนึ่งครับ แต่มิคาเก้ก็ยังทนไว้ได้ฮะ มิคาเก้นี่ถือว่า เป็นโปเกมอนสายแท้งที่ เก่งมากๆตัวหนึ่งครับ และเขาก็ใช้ท่า Pain Split นะครับ ท่านี้เนี่ย จะนำเลือด ของโปเกมอนสองตัวมารวมกันและหารให้เหลือเท่ากันครับ ยิ่งโปเกมอนของเรามีเลือดเยอะกว่าเขา เขาก็ยิ่งคุ้มครับ ตอนนี้แอดมาเนียก็ปล่อยผีตัวเก่งออกมาแล้วฮะ และเก่งก้าก็ใช้ท่าไฟฟ้าแสนโวลต์ใส่อาโคยทันที ก็อาโคยก็หมดสภาพการต่อสู้ สมใจอยากแล้วฮะ เพราะดูเขาก็จะกลัวๆอยู่นะฮะ บูเบิร์นใช้ท่า Heat Wave แต่มิคาเก้ก็หลบได้ครับ มีเพียงกันก้านะฮะที่โดน และบูเบิร์นก็เลือดลดอีกนะครับ เพราะว่าติดไอเทม Life Orb ไว้ แล้วก็ยังถูกท่า Snarl ด้วยฮะ ทำให้พลังโจมตีเวทเนี่ย ตอนนี้ลดจนแทบจะไม่เหลือแล้วนะครับ ถือว่าอาการหนักทีเดียว และผมก็ปล่อยเอเลคิบูออกไปครับ เอเลคิบูและบูเบิร์นของผมนี่ถือว่าเป็นโปเกมอนตัวเก่ง อีกสองตัวของผมนะครับ เก่งก้าใช้ท่า Destiny Bond เขาผูกชะตากับผมแล้วครับ แล้วก็น่าเสียดายมากฮะ ถ้าผมทำให้เขาหมดสภาพการต่อสู้ เขาก็จะลากผมไปด้วยฮะ และเกนก้าก็หมดสภาพการต่อสู้จริงๆครับ แล้วเขาก็ลากเอเลคิบูไปด้วยนะ ถือว่าเป็นท่าที่ ถ้าใช้ดีๆนี่เป็นเทคนิคที่ยอดมากนะครับ มิคาเก้ใช้ท่า Pain Split อีกแล้วฮะ แต่ว่าไม่สำเร็จนะครับ เพราะบูเบิร์นผม protect อยู่นะครับ เอาละครับ แอดมาเนียปล่อยโยเนียนะครับ ตัวนี้เป็นโปเกมอนผีเช่นกันครับ แล้วก็ผมปล่อยมิลูแทงฮะ แต่น่าเสียดายนะครับ เพราะว่ามิลูแทงเป็นโปเกมอนธาตุ normal นะครับ ไม่รู้จะเอาอะไรไปโจมตีเขาครับ ผมใช้ Thunder Wave ไปก่อนครับ อย่างน้อยก็อาจจะช่วยได้บ้างนะครับ เนี่ยฮะ มิคาเก้ใช้ท่า Pain Split แล้วครับ และเลือดเขาก็เพิ่มขึ้นในขณะที่เลือดผมลดลงครับ แล้วก็เลือดลดลงเยอะทีเดียวครับ เพราะว่ามิโลแทงนี่เป็นโปเกมอนที่เลือดเยอะพอสมควรครับ และแล้วโยเนียก็ใช้ท่าสลับมิติอีกแล้วครับ เป็นการเล่นผสานของโปเกมอนผีที่ทำได้ดีมากทีเดียวครับ มิลูแทงผมใช้ท่า Helping Hand ครับ และโยเนียก็ขยับไม่ได้ฮะ ติดอัมพาตไป แล้วก็แย่แล้วครับ มิคาเก้ใช้ท่าสาบนะฮะ ลดเลือดตัวเองครึ่งหนึ่งเพื่อสาบผมนะครับ และมิคาเก้ก็หลบได้อีกแล้วฮะ หลบท่า Heat Wave ได้ครับ ตอนนี้ก็ แย่แล้วครับ เพราะว่า โปเกมอนของผมโดนสาปแล้วฮะ เนี่ยครับ เลือดลดเยอะมากนะครับ ท่าสาปนี้ ครั้งนี้เราเล่นเป็นกฎ Miracle Shooter นะครับ สามารถใช้ไอเทมได้ และแอดมาเนียก็ใช้ Hyper Potion ครับ เพิ่มเลือดขึ้นมาเกือบเต็มอีกแล้ว และมีคันเก้ ก็ใช้ท่า Double Team ฮะ แย่แล้วครับ ผมไม่รู้ว่าจะจัดการกับเขายังไงแล้วครับตอนนี้ ไงบูเบิร์นก็ใช้ Heat Wave ต่อไปครับ แล้วก็เสียเลือดจาก Life Orb นะครับ ตอนนี้มิลูแทงก็ต้องดื่มนมแล้วฮะ เพื่อเพิ่มเลือดนะครับ มิคาเก้ก็ยังคงติดไฟอยู่นะครับ ยังดีนะฮะที่เขาติดไฟ มิลูแทงก็โดนท่าสาปอีกแล้วฮะ คำสาปจะอยู่กับเราตลอดนะครับ จนกว่าเราจะเปลี่ยนตัวหรือว่าตายลงไปนะครับ บูเบิร์นผม Protect อีกรอบหนึ่งครับ แล้วก็หลบ Shadow Ball ได้นะฮะ มิคาเก้ก็ ใช้ท่าหารเลือดอีกแล้วครับ ตอนนี้ผมเจ็บหนักมากทั้งคู่แล้วนะครับ มิลแทงก็เลยต้อง ดื่มนมเพื่อยื้อเวลาก่อนนะครับ เพราะว่าเรายังมีทางชนะอยู่ครับ ยังไม่สิ้นหวังฮะ เพลงแม่งก็กดดันกูเหลือเกิน มิโลแทงโดนคำสาปไปแล้วครับ และโยเนียก็ใช้ท่า Shadow Ball ฮะ คราวนี้บูเบิร์นที่ทนมานานก็ ยังรอดอยู่ฮะ ยังเหลือหนึ่งครับ แต่มิคาเก้ ใช้คำสาปอีกแล้วฮะ เขาบูชายันตัวเองไปสองครั้งแล้วนะครับเนี่ย บูเบิร์นผมใช้ท่าไฟฟ้าแสนโวลต์นะครับ แล้วก็โดนคำสาปไม่รอดฮะ มิโลแทงดื่มนมอีกครั้งครับ เราต้องยื้อเวลาไว้ก่อนครับ เราต้องอย่ายอมแพ้ ถือว่าเป็นทีมผีที่ โหดร้ายทีเดียวนะครับ และมิคันเก้ก็ ติดไฟไม่รอดแล้วครับ ในที่สุดก็จัดการมิคาเก้ลงได้นะฮะ อยู่มานานมากครับ แต่ว่า ผมก็ยังต้องคำสาปอยู่นะฮะ ตอนนี้มิติกลับมาเป็นเหมือนเดิมอีกครั้งหนึ่งแล้วครับ แอดมาเนียก็ปล่อยบูรุนเกลออกมาฮะ ตัวนี้เป็น ผีกับน้ำนะครับ แล้วว่า ผมใช้ไอเทมคืนชีพให้กับ เอเลคิบูนะครับ เอาละครับ บูรุนเกลใช้ท่า Water Spout นะครับ ท่านี้ถ้าเขาเลือดเต็มอยู่พลังโจมตีจะสูงถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ บวกกับ Water Gem นี่ทำให้มิลูแทง ถูก One Hit เค โอ เลยครับ โยเนียก็ใช้ Trick Room อีกแล้วฮะ มิติถูกสลับอีกแล้วครับ ช้าเป็นเร็วเร็วเป็นช้าแล้วทีนี้ แต่ผมก็ปล่อยเอเลคีบูออกมาครับ เป็นตัวสุดท้าย เป็นความหวังสุดท้ายของผมนะครับ ก็แอดมาเนียใช้ไอเทม X Special นะครับ ให้กับบูรุนเกล และบูรุนเกลก็ใช้ท่า Water Spout อีกแล้วนะครับ พลังโจมตีสูงมากนะฮะ เอเลคิบูจะรอดไหมครับ ยังทนไหวฮะ แล้วเป็นพลังเฮือกสุดท้ายครับ ใช้ท่า Wild Charge ครับ เป็นท่าที่แรงสุดๆของเอเลคิบูของผมนะฮะ แต่ว่าน่าเสียดายมากครับ คือท่านี้นี่มี Recoil Damage นะฮะ ใช้ไปแล้วเราจะเลือดลดด้วย คือ เอเลคิบูผมก็ไม่รอดนะครับ เหลือโยเนียนะฮะ ทีมผีของแอดมาเนียเหลือแค่โยเนียตัวเดียวนะครับ แล้วผมก็ถูกผีหลอกในที่สุดฮะ ไม่ชนะครับเพื่อนๆ ก็จบไปแล้วนะครับกับคลิปการสู้ยิมผีครั้งนี้ของแอดกวินนะครับ ไว้เรามาติดตามการกลับมาต่อสู้กับยิมผีนี้อีกครั้งนะครับ ไว้เจอกันใหม่ครับเพื่อนๆครับ สวัสดีครับ